ชมครับตอนนี้อารอนพาเที่ยวนะฮะพาคุณผู้ชมข้ามแดนมาที่เมืองจีนเรียบร้อยแล้วฮะซึ่งเมื่อกี้เราก็ไปสถานีรถไฟมาเพื่อซื้อตั๋วรถไฟ แต่วันนี้เป็นเมเดย์นะฮะช่วงวันหยุดยาวตั๋วรถไฟ 2 เที่ยวแรกก็เลยเต็ม เพราะฉะนั้นเที่ยวที่เราจะไปเนี่ยเดินทางก็จะเป็นเที่ยว 10 โมง ซึ่งตอนนี้ 8 โมงครึ่งเราก็เลยเดินออกมาข้างนอกสถานีรถไฟนะฮะเดินย้อนกลับมาทางตัวเมืองนิดนึง แล้วก็หาอะไรทานกัน ซึ่งผมก็มาเจอร้านนี้ฮะเป็นร้านเหมือนติ่มซำบ้านเราอะครับผมซึ่งก็
เบาๆ อาหารเช้า
เป็นร้านขายอาหารเช้ารสชาติเห็นหน้าตาน่าทานนะฮะลองดูได้จากบนโต๊ะฮะ
จานแรก
จานแรกฮะไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันเกี๊ยว
เฉียวจืด
เฉียวจืดหน้าตาเหมือนเกี๊ยวอบเกี๊ยวซ่าอบอะค่ะ
เฉียวจือ แล้วก็อันนี้อันที่สองนะฮะจานที่สองเป็นเสี่ยวหลงเปานะฮะแล้วคุณผู้ชมครับที่เด็ดมากๆคือซุป
เฉียวหลงเปล่า
ไก่ดำนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะไก่ดำตัวเป็นๆเอ้ยไม่เป็นดิตายแล้ว
ไก่ดำ ตายแล้ว
<laughs> ไก่ดำนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมชิมนะครับ คุณผู้ชมครับ รสชาติมันกลมกล่อมอร่อยมากๆครับ สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะฮะว่าร้านเล็กๆอย่างนี้จะทำอาหารออกมาได้
ขอถ่ายบรรยากาศร้านนิดนึงว่า ข้างทางมาก
จำง่ายๆก็อยู่หลังโรงแรม L Hotel
ๆมี guest ด้วยแนะนำ guest
ครับมี guest นะครับ guest
แอรอนแนะนำ guest นิดนึงค่ะ
ครับแขกของเราวันนี้ฮะมีคุณเอกนะครับ
สวัสดีครับ
ฉายาว่าหม่อมถนัดแดก
ฉายาว่า
น้องถนัดแดก
หม่อมถนัดแดก และคนนี้นะครับคุณนกนะฮะฉายาว่ามิสซัวเถา
นกโกะ
นกโกะมิสุ
แล้วก็ตากล้องนะฮะน้องแอมนะฮะซึ่งเป็นไกด์ของเราในครั้งนี้นะฮะเดี๋ยว
ขอถ่ายหน้าหน่อย แอมค่ะเป็นไกด์แต่ว่าไม่ค่อยได้เรื่องนะคะ ต้องลองดู
ครับเดี๋ยวทริปของเราจะสนุกสนานขนาดไหนเนี่ยต้องติดตามนะฮะกับอารอนพาเที่ยวปักกิ่งครับผมสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
เขากินได้ยังอ่ะ เขากินได้